อันนี้คืออะไร
ต้นดีหมีไง
ต้นดีหมี
ที่เขาให้เขาทำให้
อ่า กินแก้อะไรบ้างคะ ต้นนี้กินแก้อะไรบ้าง ฮะ
แก้อะไร
ก็ได้หลายอย่าง
แก้ได้หลายอย่างเช่น คือคราวที่แล้วเนี่ยที่น้ำเข้ามานะคะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ต้มใส่กระบอกไม้ไผ่เลย ต้มกับฟืนเนี่ยให้กิน รู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ
นี่ดูนี่
แล้วก็พี่น้องบรมแคมป์เขาเข้ามาเขากินเขากลับไประบายแล้วก็เหมือนมันนี่นี่นี่คือต้นดีหมีนะคะมันเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
เออแก้อะไรบ้างพี่บอกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนอื่นเขาจะได้รู้
ปวดเอวปวดกล้ามเนื้อก็แก้ได้นะครับ
เออแล้วอะไรอีกอ่ะ
ที่ไม่สบายก็เป็นไข้นิดๆหน่อยๆก็กินแล้วก็หายครับ
อ๋อเหรอ พี่ต้องโค่นแล้วมั้ง
แต่ว่าถ้าตรงแล้วก็ผสมกับเกลือหน่อยๆนะ
ใส่เกลือหน่อยๆอะ
ครับไม่ต้องเค็มมาก
อ่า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 ต้มน้ำมันร้อนเดี๋ยวพี่ก็จะตัดกระบอกไม้ไผ่เดี๋ยวเราต้มกินกันตรงนี้เลยเฮ้ยเราได้กินตรงนี้เลยสดๆร้อนๆ I feel good นี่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 ดูดิ นี่เราอยู่กับธรรมชาติแบบ อ๋อดูดิ สดๆร้อนๆ
ใช้ใช้พื้นที่นิดหน่อยเดียวก็ได้แค่
เดี๋ยวจะต้มไปให้ทุกคนกินนะคะ ถ้าคนได้มาก็จะได้กิน
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
คราวที่แล้วมาชาวบ้านก็เอากระบอกไม้ไผ่เนี่ยทำเป็นครกแล้วก็มีสากกระเบือให้ด้วยนะแล้วเรามาทำกับข้าวกินกันหน้าถ้ำนะคะ ไม่ได้แบบเตรียมอะไรมา มีช้อนมีจานมีชามทำด้วยกระบอกไม้ไผ่ทั้งสิ้นมีครกด้วย แก้วอีกแก้วอีก แก้วบรันดี เด็ดมาก นี่กำลังลบคมอยู่ นี่เขากำลังลบคมอยู่
ตรงนี้ นี่อะไรทำใส่เลยใช่ไหมหรือต้องล้างก่อน
นี่ดูห้องน้ำไปก่อนชาวบ้านมาทำไว้ให้
ห้องน้ำแบบอินดี้มาก
นี่ นี่เราก็ไปเจอมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขียวๆเลยเห็นไหม
นี่อินดี้หมีผู้กาแฟก็ได้นะ
เขียวๆเลยเขาทำเอาไว้ให้แล้วพวกเราไม่ได้มา แต่ก็ยังได้มาที่แรกจะค้าง แต่หลวงปู่ไม่มาก็เลยไม่ได้ถ่าย
ไม่รู้ว่า
เพราะตรงนี้ชาวบ้านนี่ก็อยากไม่กล้าถ่ายแล้วก็อยากจะถ่าย อะไรอะขายของอะอันนี้แนะนำนะคะ กาแฟนะคะ พี่น้องบรมแคมป์ค่ะ กาแฟนี่คือกินคลี่ค่ะ
เฮ้ย
แบบว่าผิดสถานที่แล้วแบบว่าขับถ่ายไม่ออกอันนี้เหมาะเหมาะอ๋อถ่ายขับถ่ายลดน้ำหนักค่ะลด
ถ่ายท้อง ถ่ายขับถ่ายลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
ยุบยุบยุบอ่า
น้ำหนัก กินแล้วแก้จนนะคะ กาแฟ อันนี้เจ้าของแบรนด์หรือเปล่า ใช่ไหมคะขายของได้ค่ะฝากร้านได้
ใส่เลยใช่ไหมครับ เอาเนี่ย
พักเบรกขายยา
เอา เยอะไหม
เดี๋ยวแม่ใส่
เยอะไหมลุง
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
อ๋อโอเค
ไปเยอะไปก็กิน
พอเหรอ
เยอะเยอะไปเดี๋ยวไม่ไหว
ไม่ไหว
เยอะไป
ใช่ไหม
ไม่ไหว
อ๋อ
อ๋อไม่ไหวเป็นอะไรใส่เยอะ
น้ำน้ำขวดหนึ่ง
ไม่ ใส่เยอะไปแล้วเป็นอะไร
น้ำขวดหนึ่ง ขวด
มัน ผมมาก
ดีดดีด
อ๋อขม
กลืนไม่ลงครับ
เออถ้าเยอะไปคือมันขมก็ต้องคือต้อง
ดีดดีด
อ่า
พอดีพอดีเพราะคราวที่แล้วเรากินก็ขมอยู่
ดีด
อันนี้พอใช่ไหมโอ้ขอบคุณนะคะ นี่เราได้แก้วแล้วก็ได้ได้สมุนไพรมาต้มสมุนไพรกัน ที่ อะ นี่ต้นดีหมีของเรา
แล้วสังเกตตัวเองด้วย ว่าถ่ายแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
รออยู่รออยู่ น้ำต้มดีหมีเป็นยังไงคะสาวๆ
ไม่มันจะได้เขาจะได้แบบว่า
คนขายก็
จะได้
ฟินมากเหรอคะ อื ต้อง
ไม่รู้
ตั้งแบบอย่างนี้ก่อน
ฝันกุมมือด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำ
เดี๋ยวเราจะได้กินนี่ ล้างเครื่องในเขาบอกกินแล้วมันช่วยภายในตับไตไส้พุงประมาณนั้นอะไม่รู้อะไรบ้างเจ็บหลังปวดปวดท้องอ่าอ่าอ่า เล่นไข่
ป๋าไม่ทำอย่างนั้นสิคะ
ดีๆที่โดน
ลูกเสือชาวบ้านลูกเสือชาวบ้าน
ไว้ไม่มีเธอกับฉัน
อ่าอ่า
ไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
อ่ะเหมาะกับเธอมากเลยทำไงก่อน ว่ายย่อว่ายย่อโอ้ยเจริญเจริญนะลูกนะเอาไปรับรับรับ
ถ้าเธอจะให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร
รับมงรับมง
ขอพรจากฟ้าข้อ
จะต้องใส่มงนะคะ
มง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 แท่งมงแท่งมงแท่งมงมงแท่งมงแท่งโอ้ยนี่ก็รับมุกว่ะ
หนึ่งได้ ไปรักใคร
เดี๋ยวกูเมาดี
I want to
นี่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ประธานประธานก็คือประธานบริษัท
ตอนตื่นนอนในตอนเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกทีฉันและ
เรามี
every day from my heart I wanna play them with you oh babe คิดถึงแต่เรื่องนี้ทั้งคืน Tell me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งหรือฟื้น Baby I got you all of my life sweetheart Don't you know I think that not look before จากเธอไปก็เหมือนจะตายตะเกียกตะกายไม่ค่อยสบาย
มาม่าค่ะกินอาหารเกาหลีในกระบอกไม้ไผ่ ยังไงล่ะ
จะให้
มาม่า มาม่าสุภาพค่ะ
บริษัทกำลังทำตะเกียบครับ จากต้นไม้ไผ่เราไป
จะขอเธอกลับ
เอาสิตะเกียบ handmade handmade นี่อาหารเกาหลีเรา กำลังแป๊บนึง เราตะเกียบรอแล้ว นี่เรากำลังปรับระดับอยู่นะคะเพราะว่ามันเดือดแล้ว ปรับระดับให้มันสูงขึ้นยังไงเรา
ข้อหนึ่งได้
เอาเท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 เอาเอา
กลับ
เอาเทสิเราอ่ะ
เอาเป็นว่าแม่เข็มของ
อ่ะเทมา
ข้าน้อยขอคารวะท่านพี่หนึ่งจอก
นาฬิกายังไม่มีวันจะเดินกลับมาทุกครั้งทุกคราที่เคยจดจำนั้นทำให้
เราจะมา ต้องสุก
เดี๋ยวก็ลวกมือมึงอ่ะ
ช้ำเหลือเกินแม่อยาก
เมื่อเช้าใกล้หน้าหนาวกินแต่ข้าวกับข้าวข้าวไม่มีเธอถึง
ไม่ต้อง เทก่อนแล้วก็น้ำไหลตรงไหนก็เอาเข้าไป เทเลย
ร้อน
กลับเอออยากเจอเธอเหลือเกิ
เปรียบกับด้ามปากกาที่หาไม่
น
เทเลยเทก่อนเทเออในควันมันออกไปแล้ว
เจอต้องเพอ ละเมอนะเออเท่าเธอจะรู้ตัวไหม
อ่ะโหหกไปแล้วหกไปแล้ว เสียของ
ไม่เยอะไม่มีใครกินหมดหรอก
ฮะ
โอ้โหกลับไปเดี๋ยวพี่น้องเรามา
แสงในยามเช้าเคยงดงามในหน้าหนาว
ทำไงให้ให้ของผู้ใหญ่ทำเออ
ข้าขอคารวะหนึ่งจอก
ข้าขอคารวะท่านพี่หนึ่งจอก
<laughs> สิทธิ์น้องสิทธิ์น้องเดี๋ยวพวกมึงโดนหมดเดี๋ยวก่อน <laughs> ยาทีนี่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 
คารวะ บอแมนแมนใช้ดาก
คารวะหนึ่งจอก นี่เราเมื่อกี้สิทธิ์น้องคารวะมาหนึ่งจอก
โอ้
เดี๋ยวแพ้ลวกปากเลยแต่คราวที่แล้วถึงเวลา
อะไรเผลอ
ลวกปากหมดแล้วตาเลยตาล่วง
เผลอ
โอ้โหควันอ่ะควันออกอ่ะ
ภาพแบบ จะได้ภาพแบบเรียวๆไง
เร็วๆเดี๋ยว
สุภาพแบบเรียวๆก็ได้
เอ้ยน้ำน้ำมันเป็นสีแดงจริงๆดูดิ นี่ไงใช่ป่ะ
น่าจะตีมั้งไง
เออ
แล้วก็คนโอแกนไม่น้ำไม่ใช่เหรอมี
ดูดิ
อ้าวโอ้โหหมดเลยเหยียบหมดเลย
แต่คนสกปรกทั้งนั้นที่อาบน้ำเนี่ย
เหยียบตะเกียบตัวเองเอาน้ำให้ลูกพี่มึงหน่อยล้างตะเกียบโน่น
ไม่ต้องลองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปูดใหม่ไง
น
มาพี่น้อง
จริงๆเมื่อคืนที่เราก่อไฟแล้วกินมากนะ
พี่น้อง มาม่า
มาม่ามาม่า
กระบอก
อืม
อาหารญี่ปุ่นในกระบอกไม้ไผ่
ไม่ธรรมดา
เป็นไงล่ะ เป็นไงครับฟินไหมครับถ้วยมาม่าเราแบบ handmade ตะเกียบแล้วก็ handmade โชว์ของโชว์ของหน่อยไงล่ะ
อยู่ในป่าเขาลำเนาไพร
เธอเข้ามากระชาก
เอา
ปอกก่อนปอกก่อน
หัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้
ใช่ป่ะ
ใช่
พบกัน
ปอกก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มให้พี่น้องกินนะครับ
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปนี้ยาวนาน
ปอก
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตากันมันพร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
แล้วเราจะเฉาะต้นดีดีหมีจับ ไม่ไหวแล้วปวดแขนแล้วนี่ต้นดีหมี
ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
ได้แค่นี้แหละ มันเมื่อยแล้ว